แท็กซี่มาแล้วจ้าแท็กซี่มาแล้วโอ้โห
โอ้ยขับรถอะไร
โอ้ขอโทษขับรถแท็กซี่
ขับรถอะไรอ่ะ
ขับขับรถแท็กซี่ ขับรถแท็กซี่ไง
เรือเหรอเรือเหรอจอดดิจอดดิชิดขวาดิชิดขวาดิ
โอ้ขอโทษครับคุณตำรวจขอโทษครับผมผมชิดขวาแล้วครับคุณตำรวจ
ลงรถดิลงรถดิลงรถเลยลงรถเลย
ขอโทษครับคุณตำรวจอ่าคุณตำรวจจะปรับผมปะครับเนี่ย
ลงรถลงรถเลยครับลงรถเลยครับ
ลงรถเชี่ยมึงเลิกปัญญาอ่อนมึงเลิกปัญญาอ่อนได้ละไอ้เชี่ยลงรถเชี่ยอะไรช่วยด้วยครับดูช่างนะครับช่างเรือนครับช่วยด้วยครับมีช่างเรือนครับช่วยด้วยครับเฮ้ยคุณช่างได้ไหมคุณเรือนอย่างเงี้ย
คุณไล่ชนคุณไล่ชน
อะไรครับเนี่ยผมยังไม่ทำอะไรให้ให้เลยครับเนี่ยโอ้ทำไมทำไมคุณช่างได้ไปใส่ร้ายผมอย่างเงี้ยครับ
ดูเลือดผมก็เป็นหลักฐาน
โอ้ดูดิครับดูดิครับ
ผมมีเลือด
ดูดิครับดูดิครับ
ผมมีเลือดเป็นหลักฐานแค่นั้นแหละ
โอ้ยคุณน่ะรถล้มมาเองครับคุณรถล้มมาเองครับคุณช่างครับ
คุณชน
อะไรครับไหนหลักฐานครับไหนหลักฐานหรอไหนหลักฐานหรอคุณ
ดูคลิปเปล่าดู
ไหนล่ะจ้าไหนล่ะจ้าคุณช่างดูสิดูสิดูสิไหนสองนิ้วให้ดูซิไหนไหนไหนมาดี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 ไหนดูอยากดูจังเลยอ่ะช่างครับโอ้ผมขอโทษครับ
มาดูดิครับก็มาดูดิครับ
ผมขอโทษนะครับคุณช่างผมขอโทษนะครับคุณช่าง หัวร้อนหัวร้อน คุณช่างหัวร้อนแล้วช่วยด้วยครับพี่พี่ชายช่วยด้วยครับผมโดนช่างไล่ตามครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับผมผมโดนไล่ตามครับพี่ขอโทษครับ
แจ้งตำรวจนะครับ
ขอโทษนะครับขอโทษ คุณมาเป็นตำรวจได้ไงครับเนี่ย
ไม่จอดตำรวจนะครับ
ผมเนี่ยผู้กอง
ผมเนี่ยผู้กอง ไม่จอดผมแจ้งตำรวจจริงนะครับ
ผมผู้กองนะ
คลิปนะครับ
ผมผู้กองนะผมก็มี
โดนแบนมาอย่ามาว่าผมนะครับ
อ๋อคือแค่นี้โดนแบนบาไปแล้วนะครับคุณเนี่ยผมว่าคุณไปศึกษากฎมาเยอะๆนะครับคุณช่าง
ลองดูไหมครับก็ลองดู
ก็เรื่องคุณครับคุณก็โดนมือเลยครับโดนปลดนะครับเพราะว่าคุณดูขับรถเลยครับขับรถแบบว่าสับเผามาเลยครับขับรถอะไรแบบนี้ครับสับเผามาเลยครับจริงครับจริงครับ
เฮ้ยมึงเบิ้ลรถเปล่าเฮ้ยเบิ้ลรถเปล่า
เออสวยสวย
มึงเบิ้ลรถเปล่าเหรอ
ไม่เบิ้ลครับไม่เบิ้ล
สวยอย่างนี้เบิ้ลรถนะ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  อย่างนี้เบิ้ลรถนะตายอย่างนี้ตายนะอย่างนี้ตายนะอย่างนี้ตายนะ ขับเบิ้ลรถนะพวกเนี้ย
อย่ามาเบิ้ลรถแถวนี้นะ
เจงอย่ามาเบิ้ลรถแถวนี้นะไอ้เชี่ยนี่ก็ปัญญาอ่อนนะ ไอ้เชี่ยนี่ปัญญาอ่อนนะเชี่ยจ้าแท็กซี่มาแล้วจ้า
ไม่ไม่มีรถ
นี่ไอ้รถสี่ประตู
แท็กซี่มาแล้วจ้าไปไปไหมจ้า แท็กซี่มาแล้วจ้า แท็กซี่มาแล้วจ้าไปแท็กซี่ไหมจ้า ผมว่าไปไหมสัตว์ จะไปกูไหม
เราถามว่าไหนเปลี่ยนยัง
มันบอกว่า
แท็กซี่มาแล้ว แท็กซี่มาแล้วจ้า แท็กซี่มาแล้วจ้ามีใครไปแท็กซี่ไหมจ้า
หยุดบัสมาช่วยก่อน
มีใครไปแท็กซี่ไหมจ๊ะ แท็กซี่มาแล้วจ้า
แท็กซี่กระเทยหรือเกย์คะ
กระเทยจ้ากระเทย สนใจไปด้วยกันไหมจ๊ะ
เฮ้ยเสียงมันคุ้น
แท็กซี่มาแล้วจ้า แท็กซี่มาแล้วจ้า
จำได้ว่าค่ะ
มันจะเลือนเพื่ออะไรนะ
ไปไปครับไป ไปไป
แท็กซี่มาแล้วจ้า อุ้ยอุ้ยเออหมอโอ้ เฮ้ยระวังตายระวังตายขี่รถแบบนี้โง่นะ ขี่รถแบบนี้โง่นะหลบหน่อยจ้าหลบหน่อยจ้าแท็กซี่มาจ้าหลบหน่อยจ้าแท็กซี่โอ้ย โอ้ขี่รถแบบนี้โอ้ขี่รถแบบนี้ตายนะขี่รถแบบนี้ตายนะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาดิอ้วน
มีเรื่องอะไรกันเนี่ย มีเรื่องอะไรกันมีเรื่องอะไรกัน
ขอโทษอ้วน
มีเรื่องอะไรกันเนี่ยมีเรื่องอะไรกัน
ยาไอ้สัตว์ไอ้
มีเรื่องอะไรกันมีเรื่องอะไรกันใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันเว้ย
มึงเสือกอะไรเอ้ยไอ้เหี้ยตายแล้วไอ้เหี้ย
ใจเย็นเว้ย
ไอ้ตาแก่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูเองกูเองใจเย็น
เดี๋ยวกูโดดทับแม่งเลยมึงจะขอโทษ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ย ขอโทษจ้าขอโทษ
ขอโทษกูไหมเดี๋ยวกูโดดทับมึงนะ
เฮ้ยใจเย็นๆดิฮะก็พามาส่งอู่เนี่ยอ่ะลงลงมาไป
โดดทับรถพังแน่ไอ้เหี้ย
ซ่อมรถหน่อยครับซ่อมรถหน่อยครับ เดี๋ยวคุณคุ้นว่าไอ้เชี่ยช่างเนี่ย
เฮ้ย
ซ่อมรถหน่อยครับ
แล้วมันมันต้องเปลี่ยนคันใหม่แล้วน่ะ
มึงจะชนกูไหมอ่ะ
เออได้ยินเสียงผมไหม
เฮ้ยไอ้อ้วนอะไรของเองเนี่ย
โอ้ยอย่าทำกูกูแจ้งดีบีมึงนะ
อะไรกูจะทำอะไรมึงยังอ่ะ อ้าวมึงอะโดนดีบีไปละไอ้เหี้ยแม่งหายไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยขับรถดีหน่อยครับฮัลโหลคุณเห็นเลนปะเนี่ยมีลูกตาหรือเปล่าหรือตาบอดอ่ะ ระวังนะครับระวังเฮ้ยขี่รถดีหน่อยไม่เป็นหรอเรียนที่อะไรอ่ะต่อยกูไปละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหพี่ครับทำไมพี่ขี่รถแบบนี้นะครับจอดรถด้วยครับขอค่าเสียหายด้วยไอเด็กเขี้ยมึงหนีไปไหนอ่ะ แท็กซี่มาแล้วจ้าโอ้ยโอ้ยแรงไปหน่อยแท็กซี่ แท็กซี่มาแล้วจ้า แท็กซี่มาแล้วจ้าสนใจขึ้นแท็กซี่ไหมจ้า สนใจขึ้นแท็กซี่ไหม สนใจขึ้นแท็กซี่ไหมจ้า แท็กซี่มาแล้วจ้าแท็กซี่มาแล้วจ้าโอ้โห เออกูยอมมึงไอ้เหี้ย มาแล้วครับคุณลูกค้าแท็กซี่มาแล้วจ้า ให้ไปส่งไหนครับ
ไปส่งฉลามพี่
ฉลามเหรอน้องได้เลย
ตามเหรอน้องได้เลย
โอ้โหพี่หนูรอฟันแห้งเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยแล้วมันมันรับเงินไงวะ รถคันนี้อาจจะไม่มีแอร์นะน้อง เพราะว่าแบบระบบแอร์เสีย
หนูชอบแบบธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติอะน้อง
ธรรมชาติอะน้อง
ใช่ครับอ่า
อ๋อชอบแบบธรรมชาติเลยใช่ไหม
ธรรมชาติเลยใช่ไหม
ใช่ใช่พี่เขา
อืมแบบว่าป่าไม้น้ำแล้วก็แบบว่าลมอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ลมอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
ได้เลยน้องเดี๋ยวพี่พาไปเลยเดี๋ยวพี่พาไปเลยน้องรับรอง น้องเย็นเจี๊ยบ
พี่พี่แฟนหนูไปคลองพี่หนูอยากไปทำงานพี่
อะไรนะ
พี่หนูไม่อยากตกคลองพี่
ไม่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 พี่พาน้องไปทำงานไงทำงานประดาน้ำมาน้อง
เอ้ย